กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest โอ้โห ตอนนี้นะคะพวกเราทั้งหมดค่ะ อยู่ในบรรยากาศของการฉลองแชมป์ of the Champ ปีที่ 6 นะคะ ไม่บอกก็น่าจะรู้ เพราะเราอยู่กับถ้วยพระราชทานอันสง่างามตรงนี้เลย
ค่ะ ใช่
และยัง
นะคะ
แล้วค่ะ
บอกว่าเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นี่นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ศิลปินแห่งชาติสดๆร้อนๆเลยนะคะ
แล้วก็ไปอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนตำบลไหนนับว่ามีเกียรติประวัติจริงๆเลยอันนี้
โอ้โห
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเกียรติประวัตินะคะ ของโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้เข้ามาฉลองแชมป์กับรายการของเรานะคะ รวมกับนักร้องดังระดับประเทศนั่นก็คือพี่ฝนธนสุนทรนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ผ่านไปแล้วหนึ่งบทเพลงเป็นเพลงช้า
สาวนาสั่งแฟน
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
หากพี่กลับมาซื้อเหล้าโซดาฝากน้องบางเด้อเอ๊
บ้า ซื้ออะไรก็ได้ซื้อฝากอะไรได้หมดยกเว้นเหล้า
ค่ะเราโซดาไม่ได้ไม่ดีไม่ดีต่อ
ใช่
ไม่ได้
ครับผม
เยาวชนนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะมาถึงความคึกคักสนุกสนานเพื่อเป็นการปิดท้ายนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเพลงเร็วเพลงอะไรดีคะพี่ส้ม
ดีค่ะ ต้องเป็นเพลงเร็วๆสนุกสนานเลยชอบเพลงนี้เป็นพิเศษเลย
ค่ะ เสียงสูงมาก
เป็นคนสูง
อ๋อเหรอซึ่งตอนนี้ค่ะพี่ฝนกับน้องเต้นก็พร้อมแล้วน้องๆจากโรงเรียนเทพมิตรก็พร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วค่ะไปพบกับพี่ฝนธนสุนทรและน้องๆจากโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับบทเพลงหนูไม่ยอมค่ะ
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมมีโจรแปลกปลอมย่องมาตอนหนูหลับ พอลืมตาแม่จิตใจหนูหายวับเพราะหนูเผลอนอนหลับโจรย่องมาจับมาจูบมากอด
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมรีบคว้าปืนแล้วลุกขึ้นยืนหวังจะยิงให้จอดพอหนูจะยิงจอดกลับวิ่งเข้ามากอดแล้วจูบหนูดังฟอดแล้วโดดลงหลังเรือนไป
ผู้หมวดคะหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่13ตอนสองยามเห็นจะได้มีโจรคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรผิวดำแดงร่างใหญ่ เขาย่องมาตอนหนูหลับเขาจับเขาจูบ และเขาก็วิ่งหนีไป
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมถึงแจ้งความผู้หมวดต้องตามจับมาให้ได้ ลากตัวมาขังให้สาสมใจแล้วให้เขาจูบหนูไหมแล้วหนูจะไม่เอาความ
ไป หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมมีโจรแปลกปลอมย่องมาตอนหนูหลับ พอลืมตาแม่จิตใจหนูหายวับเพราะหนูเผลอนอนหลับจนย่องมาจับมาจูบมากอดแหละ
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมรีบคว้าปืนและลุกขึ้นยืนหวังจะยิงให้จอดพอหนูจะยิงโจรกลับวิ่งเข้ามากอดแล้วจูบหนูดังฟอดกระโดดลงหลังเรือนไป
ผู้หมวดคะหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่13ตอนสองยามเห็นจะได้มีโจรคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรผิวดำแดงร่างใหญ่ใจ เขาย่องมาตอนหนูหลับเขาจับเขาจูบ และเขาก็วิ่งหนีไป หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมถึงแจ้งความผู้หมวดต้องตามจับมาให้ได้ ลากตัวมาขังให้สาสมใจและให้เขาจูบหนูใหม่และหนูจะไม่เอาความ
โอ้
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด สนุกมาก สวัสดีค่ะพี่ฝนสวัสดีค่
สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แหมรู้สึกมันคึกคักคึกคักนะ
ค่ะ
มันไหมคะอะ
สนุก พี่เนาะเดี๋ยว
อ้าวอาโนตอ่ะ
คะ
ไม่มา
ไม่กล้าดิ
ทำไมอะคะ
ทำไมอะ
เขาแจ้งความแล้ว
อ๋อคนนี้เหรอคะ
เขาบอกว่าผิวดำแดงร่างใหญ่ๆ
เขาบอกผิวดำแดงล่างใหญ่ๆเขาไม่ได้บอกว่าปากห้อย
อ๋อไม่ใช่เราเนี่ย
ไม่ใช่อะไม่ใช่
ที่แรกเราก็ไม่กล้าไงคุณฝนตัวใหญ่กว่าเก่าขึ้นเยอะเลย
ไม่ใช่
อยู่นี้
ค่ะ
แดง
อ๋อตรงนี้
ค่ะอยู่นี่ค่ะ
พี่ฝนอยู่นี่อะ
ผมถือไม้ให้ครับ
นี่
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
โอ้แชมป์ของเราก็ได้ทั้งเพลงช้าเพลงเร็วเนาะ
ปีนี้ดูสาวเป็นสาวขึ้นเนาะฝนเนาะ
ค่ะก็เพิ่งจะแตกเนื้อสาว
แต่พี่ฝนสวยมากเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเพลงนี้ค่ะได้มาร้องกับน้องๆนะคะที่เป็น Champ of the Champ ของเราทั้งสองเพลงพี่ฝนรู้สึกยังไงกับน้องๆโรงเรียนเทพมิตรบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าน้องๆเขาเก่ง
อือฮึ
กันมากๆเลยแล้วก็ ตัวใหญ่ตัวสูงมากนะคะ
แล้วฝนเชื่อไหมโรงเรียนเทพมิตรเนี่ยที่เขามาได้เป็น
คนละไซส์กัน
champ of the champ เนี่ยฝีมือล้วนๆ
ค่ะ
อยากรู้จริงๆ
ครับ
ค่ะอยากจะแซบแว่
ทราบว่า
ค่ะ
อะไรเหรอ
อยากจะทราบว่าทางคณะกรรมการเนี่ยค่ะปวดเศียรเวียนเกล้ามากไหมเวลาที่ตัดสินน้องๆอะค่ะ
เครียด
เครียดใช่ไหมคะ
เพราะว่าสูสีกันมาก
แล้วที่แบบร้องห่มร้องไห้กันนี่คือร้องจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ร้องจริงๆร้องจริงๆ
อยากจะแซบแว่แค่นี้
ทราบ
ทราบ
ละค่ะ
อ๋อ
ว่าค่ะ
ค่ะ
โอ้ไม่เคยต่อยนักร้องเลยชีวิตผม
ถามเต้นบ้างดีกว่า เต้นรู้สึกไงคะวันนี้ได้มาร่วมโชว์กับพี่ฝน
เออ
ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาร่วมร้องเพลงคู่กับพี่ฝนค่ะวันนี้รู้สึกดีใจมากแล้วก็อยากจะได้เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงแบบพี่ฝนแล้วก็อยากจะสวยน่ารักเหมือนพี่ฝนด้วย
อ๋อสวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว
เฮ้ย
น้องอยากเป็นศิลปินชื่อดังเหมือนพี่ฝนนะคะเขามี
เออ
ค่ะ
ต้นทุนดีอยู่แล้วครูสลาก็บอกพ่อชนก็บอกนะคะอยากให้พี่ฝนฝากเคล็ดลับให้กับน้องๆนิด
ใช่ ค่ะ
ต้องบอกเป็นเคล็ดลับความสำเร็จ
นึง
อ
นะคะ
ใช่ค่ะ
าเคล็ดลับความสำเร็จนะคะก็คือในส่วนของพรสวรรค์ของน้องเต้นเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะความรู้หรือการเรียนอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีวันจบเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเต้นในส่วนนี้แล้วก็เคล็ดลับจริงๆของนักร้องศิลปินก็คือความน่ารักเสมอต้นเสมอปลายของศิลปินเอง
อืม
ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าอย่างหลายๆคนเนี่ยบังเอิญแบบพอมีชื่อเสียงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
เออแล้วหูเริ่มไม่ดีแล้ว
ใช่ค่ะคือ
พอเรียกนี่เริ่ม
หูตึง
อ
หันช้า
เหรอ
า ค่ะ
หาอะไรอ่ะ
ไม่ได้ยิน
หาอะไรอ่ะไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
เออ
สมมติพี่ส้มตอนยังไม่ดัง
แล้วไม่ดัง
เดินเจอเดิน
พี่ส้ม
ส้ม
อ้าวพี่โน้ต
สวัสดี
อุ้ยพี่อยู่ไหนตอนเนี้ย
ก็อยู่บางโพ
โอ้นั้นหนูไปเยี่ยมหาพี่ ไม่เจอเลยแม่สบายดีพี่
อันนี้ตอนยังไม่ดัง แม่ตายแล้ว
โอเค
คราวนี้ดังแล้ว
ดังแล้วดังแล้ว
อันนี้เริ่มดัง
ส้ม ส้ม ส้ม
อ๋อพี่โน้ตสวัสดี
คือผม
นี่เขารี
นี่ระวังอย่าให้มีอย่างนี้เขาเรียกหันช้าดังแล้วหันช้า
อา ใช่ค่ะก็คือความเสมอต้นเสมอปลายนะคะแล้วก็ความที่เป็นเด็กน่ารักอยู่เสมอผู้ใหญ่ก็จะรักเอ็นดูแล้วก็
อือหือ
จะอยู่ยืนหยัดเป็นศิลปินได้ตราบนานเท่านาน
คือมันมีคำอยู่คำนะเมื่อเราใหญ่เราต้องทำตัวให้เล็กเล็กเพื่อที่จะย้ายใหญ่
อ๋อ เออ
แค่นั้นเองครับ
เออเออเออ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ใช่เต้นคนเดียวนะคะต้องเป็นน้องๆทั้งวงเลยนะคะที่มีความสามารถหมด
อา น้องๆทุกๆคนด้วย ค่ะแล้วก็อย่างน้องๆที่เขาเต้นเนี่ยเต้นสุดชีวิตเลยค่ะ
ครับ
เต้นเก่งจริงๆด้วย
เต้นเก่งมากๆเต้นเก่งมาก
ก็คืออย่างที่บอกนะครับรายการชิงช้าสวรรค์ช่วงชิงช้าสวรรค์ contest เนี่ยเราแข่งเป็นองค์รวมเราไม่ใช่ประกวดนักร้อง
ๆอืม ใช
ค่ะ
ไม่ใช่ประกว่ดดนตรีดังนั้นต้องเป็นร้องเต้นเล่นดนตรี
ค่ะ เล่นดนตรี
ค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมองค์ประกอบถึงรวมเป็นคะแนนได้
น้องๆทุกคน
ดังนั้นปรบมือให้น้องทุกคนเลยครับที่เป็นแชมป์ของเรา
อ่ะค่ะ ค่ะ
ถือว่า
คือองค์รวมของโรงเรียนเทพมิตรเนี่ยทำให้เขาได้เป็น
เขาไม่ได้คันหูว่าคันหูเรา
champ of the champ ค่ะ
ใช
ไม่ใช่คนใดค่นหนึ่งนะ
พี่ฝน ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นความสามัคคีกันเนี่ยสำคัญมากๆเลยแล้วถ้าทุกคนสามัคคีกันรับรองว่าชัยชนะอยู่ไม่ไกล
อ๋อ
โอ้โหดีมากๆเลยฝากถึงฤดูหน้าด้วยนะคะเพราะเราจะ
โอ้ ต้องเลย
ค่ะ
เริ่มกันปีที่7แล้วด้วยวันนี้นะคะสนุกสนานแล้วก็ไพเราะมากๆต้องขอขอบคุณศิลปินของเรานะคะคุณฝนธนสุนทรขอบพระคุณค่
ครับ
ยินดีค่
ขอบคุณค่ะ
ะ
ะยินดีค่
คุณฝน
แล้
ะ
ค่ะ
วก็ขอขอบคุณน้องๆด้วยนะคะวันนี้ค่ะต้องขอบคุณ
ครับ
champ of the champ ของเราด้วยนะคะโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะรับทุนการศึกษาจากผลิตภัณฑ์โรซ่าแล้วก็ยาสีฟันซิสเทมาจำนวน 20,000 บาทด้วยค่ะ เอาละค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะ มีข่าวดีๆมาฝากกันนะคะ โครงการพลังน้ำใจไทยนะคะ Power of Thai ค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธานะคะ ร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยฟื้นฟูโรงเรียนที่ประสบวิกฤตอุทกภัยค่ะ กว่า 84 โรงเรียนทั่วประเทศเลยนะคะ
โดยผู้บริจาคนะคะจะได้รับสายรัดข้อมือแบบนี้นะคะนี่หรือเสื้อพลังน้ำใจไทยค่ะ
ค่ะ
เชิญร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงเทพนะคะ และเซ็นทรัลทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www นะคะ powerofthai.com นะคะ
ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ มาติดตามชิงช้าสวรรค์ปีที่ 7 ค่ะ ค้นหาโรงเรียนใหม่นะคะ ในฤดูกาลใหม่แล้วนะคะ และก็มีความพิเศษมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน คุณผู้ชมห้ามพลาดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราต้องลาไปก่อนนะคะ ติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์ 4 โมงครึ่งทางโมนาทีวี กับรายการชิงช้าสวรรค์สวัสดีค่ะ